ครับวันนี้จะมาแนะนำในส่วนของตัวตู้ oven นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวรุ่น DHG-9075A นะครับ นี่จะเป็นในส่วนของตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีตัว เปิดฝาตู้นะครับแล้วก็หมุนขึ้นนะครับ ด้านในนะครับ ด้านในก็จะเป็นเหมือนกับตัว shelf นะครับ มีตะแกรง shelf ให้ 2 อันนะครับ จะระบายความร้อน นะครับ ข้างในนะครับด้วยพัดลมนะครับ เวลาปิดก็ดันแล้วก็ล็อก นะครับ ทีนี้นะครับตัวเครื่องจะใช้ไฟ บ้านเรานะครับ 220 เชื่อมต่อด้านหลัง นะครับ เชื่อมต่อด้านหลังเครื่องตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีตัวจุดเช็คในส่วนของตัวฟิวส์นะครับ ตัวนี้นะครับ เวลาถ้า เราเปิดเครื่องไม่ติดนะครับ ให้เช็คตัวฟิวส์ก่อนว่าฟิวส์นั้นปกติหรือไม่นะครับ ถ้าใช้เครื่องไปนานๆนะครับ นะครับ ทีนี้มาในส่วนของ การเปิดเครื่องนะครับ ก็กดปุ่มสวิตช์ power นะครับ ตัวเครื่องจะติดขึ้นมานะครับ นะครับ ด้านบนนะครับ PV นะครับจะเป็นอุณหภูมิภายในตู้นะครับ ด้านล่าง SV จะเป็น set point นะครับ จะมองไม่ค่อยชัดเพราะมันเป็นตัว segment นะครับตอนนี้เราตั้งไว้ที่ 80 องศานะครับ ด้านบนก็จะเป็นอุณหภูมิที่บอกด้านในนะครับ การตั้งค่าอุณหภูมินะครับ ให้เรากดปุ่ม set นะครับ มันจะขึ้น SP นะครับ จอด้านบน SP ก็คือ set point นะครับ แล้วเราก็ เลื่อนนะครับ เลื่อนในส่วนของ ตำแหน่งนะครับไปปุ่มลูกศรด้านล่างนะครับ อันนี้คือเลื่อนตำแหน่ง มันจะกระพริบ นะครับ เพิ่ม ค่าลดค่านะครับ ไม่ใช้ปุ่มลูกศรขึ้นกับลงนะครับ ปุ่มขึ้นก็เพิ่มค่า ปุ่มลูกศรลงก็ลดค่านะครับ จากนั้นกดอีกหนึ่งครั้งนะครับ มันจะมาในหน้า ST นะครับ ST จะเป็นในส่วนของการตั้งเวลานะครับ ถ้าเราตั้ง 000 นะครับ ตัวเครื่องก็จะรัน 24 ชั่วโมงนะครับ จนกว่าเราจะมากด stop หรือว่ากด ปิดเครื่องนะครับ แต่ถ้าเราตั้ง เวลานะครับ อยากให้ตัวเครื่องใช้งาน 30 นาทีนะครับ แล้วก็ตั้งเป็น ข้างหลังเป็น 0 นะครับ แล้วก็เลื่อนนะครับมาเป็น 3นะครับ แล้วกดเซตอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันก็จะกลับมาหน้า ในส่วนของ ปัจจุบันนะครับ อุณหภูมิก็จะเริ่มทำงานนะครับ ทีนี้เมื่อกี้เราตั้งไว้ 30 นาที set time นะครับ เราจะดูว่า ระยะเวลาเนี่ยเหลือเท่าไหร่นะครับ แล้วกดปุ่มลูกศรลง นะครับ มันจะขึ้น 30 นาทีนะครับ ถ้ามันทำงานนะครับ นับถอยหลังนะครับ มันก็จะนับถอยหลังมาเป็น 29 28 27 จนกว่าจะครบ0แล้วมันก็จะขึ้น N นะครับ กดอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันจะไปหน้า วัดค่าอุณหภูมิปัจจุบัน นะครับ ทีนี้นะครับเราจะตั้ง ST ให้เป็น0นะครับ ก็ set time นะครับ เราจะรัน 24 ชั่วโมงนะครับ ก็ปรับนะครับมันก็จะเป็น อุณหภูมิ ในตู้กับอุณหภูมิที่เราตั้งไว้ นะครับ ตัวเครื่องก็จะทำงานแค่นี้เลยนะครับ ทีนี้เวลาเราอยากจะกด stop นะครับเราก็กดปุ่มลูกศรขึ้นแล้วก็ปุ่มเซตนะครับค้างไว้นะครับต้องออกมาในหน้าของปัจจุบันก่อนนะครับก็กดลูกศรขึ้นแล้วกดเซตพร้อมกัน2ปุ่ม มันจะขึ้นคำว่า end นะครับ end ก็คือ หยุดการทำงานนะครับถ้าเราจะทำงานอีกครั้งหนึ่งนะครับเราก็กดปุ่มลูกศรขึ้น แล้วกดปุ่มเซตค้างไว้นะครับประมาณ 4-5 วินาทีนะครับ สถานะ end หายไปก็คือมันก็เริ่มทำงานอีกครั้งหนึ่ง นะครับถ้าเราอยากหยุดการทำงานโดยไม่อยากปิดสวิตช์นะครับเราก็กด2ปุ่มนี้ได้แต่นะครับต้องให้กลับมาหน้าจอ แสดงค่าปกติก่อน นะครับในส่วนของ การนับเวลาถอยหลังในส่วนของตัว set time นะครับ ST ตรงนี้นะครับถ้าเราตั้งไว้30นาทีนะครับ ตัวเครื่องมันจะเริ่มนับ <coughs> ถอยหลังนะครับ <coughs> ก็ต่อเมื่ออุณหภูมินะครับใกล้ ถึงจุดที่เราตั้งไว้นะครับอย่างเช่นเราตั้งไว้80องศานะครับ เวลาจะนับถอยหลังนะครับก็อยู่ประมาณ79นะครับ 79.5 หรือ 79.3 นะครับเมื่ออุณหภูมิถึง 79.5 หรือ 79.7 นะครับมันจะเริ่มนับถอยหลังนะครับ ถ้าเราอยากรัน 24 ชั่วโมงก็ตั้ง set time ให้เป็น 00 นะครับแล้วกดมาที่หน้า วัดค่าปกติ นะครับ สำหรับการใช้งานนะครับก็จะมีประมาณนี้ นะครับ